สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูในส่วนของคอนโดปาร์คแลนด์แกรนด์นะครับ สาทรตากสินนะครับ อยู่ระหว่าง BTS ตลาดพลูกับโพนิมิตนะครับ สามารถเดินไปได้นะครับ เพียง ประมาณ 150 เมตรนะครับ ประมาณ 3-5 นาทีนะครับในการเดิน ห้องนี้นะครับเป็นห้องที่อยู่ชั้น 17 นะครับ ขนาดพื้นที่ใช้สอยเนี่ย 35 ตารางเมตรนะครับ เป็นแบบ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะครับ เป็นวิวสระว่ายน้ำนะครับ ห้องนี้ แบ่งแยกในส่วนของตัวห้องนอนนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวห้องนั่งเล่นเป็นสัดส่วนเลยนะครับ มีในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวนะครับ เตาไฟฟ้า ไมโครเวฟนะครับ แล้วก็ตู้เย็นนะครับ โต๊ะทานข้าวเก้าอี้ 2 ตัว แล้วก็จะมีแอร์ในส่วนของตัวห้องรับแขก นะครับ มีทีวีนะครับ มีในส่วนของตัวชั้นวางทีวีนะครับ แล้วก็จะมีโซฟาให้นะครับ ห้องค่อนข้างที่จะกว้างนะครับสำหรับไซส์ 35 ตารางเมตร ใกล้แนวรถไฟฟ้านะครับ มีส่วนกลางนะครับ ครบครันเลยนะครับ มีฟิตเนส สระว่ายน้ำนะครับ มีซาวน่าให้นะครับ มีแอร์ภายในห้องนอนด้วยนะครับ เตียงเป็นขนาด 6 ฟุตนะครับ แล้วก็ในส่วนของตู้เสื้อผ้าเนี่ย จะค่อนข้างที่จะกว้างเลยทีเดียว นะครับ อย่างบางคอนโดเนี่ยตู้เสื้อผ้าก็จะ เท่ากับตอนนี้ ตอนเดียวนะครับ แต่ที่นี่เนี่ย จะได้ในส่วนของตัวพื้นที่ตรงนี้เพิ่มขึ้นนะครับ จะมีในส่วนของตัวมู่ลี่นะครับ สามารถที่จะเปิดในส่วนของตัวช่องแสงได้ด้วยนะครับ ถ้าในกรณีที่เราอยากที่จะทำให้ห้องมันดู กว้างขึ้นนะครับ ห้องน้ำก็จะมีในส่วนของเครื่องทำน้ำร้อนด้วยนะครับ เดี๋ยวลองไปดูในส่วนของตัววิว ตรงฝั่งระเบียงกันนะครับ หากท่านไหนมีความสนใจนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรานัดมาดูห้องจริงกัน นะครับ ห้องนี้นะครับปล่อยเช่านะครับ อยู่ที่ปาร์คแลนด์แกรนด์สาทรตากสินนะครับ อยู่ใกล้ BTS ตลาดพลูนะครับ ขนาดพื้นที่ใช้สอย 35 ตารางเมตร กั้นห้องเป็นแบบ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ นะครับ ยังไงหวังว่าเดี๋ยวเราจะได้เจอกันเร็วๆนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ